ท่านผู้ชมครับ สีแดงบ่งบอกถึงความเร้าใจ ร้อนแรง เพราะฉะนั้น จึงเหมาะกับ รถดับเพลิงนะครับในสีนี้ และคู่กับ Hi-Winch ในตระกูล PS 12,000ที่จะเข้าไปกู้ ความเดือดร้อนของผู้คนทั่วไปครับ รถสไตล์แบบนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับวินแต่เมื่อได้ใช้เมื่อไหร่ปั๊บ รับรองว่าเจอของหนักแน่นอนครับ แต่อย่าไปใช้เลยครับวินกับรถแบบนี้ จอดอยู่กับที่ดีที่สุดครับดีที่สุดครับอย่าไปไหนเลยครับ สบายใจกว่าเยอะเลยครับ ท่านผู้ชมครับวินไฟฟ้าเนี่ยนะครับไม่ได้วัดกันเป็นปีนะครับวัดกันแค่ครั้งเดียวนะครับหมายความว่า ถ้าเราไปเจอหนักๆแล้วกดยาวๆ หนัก วินเสียหายแน่นอนครับเพราะฉะนั้นวินในรถราชการ จำเป็นจะต้องอึดเป็นพิเศษครับเพราะว่าเรื่องของไขการรับประกัน1ปีแบบไม่มีเงื่อนไขทุกกรณีครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับจำเป็นที่จะต้องใช้ Hi-Winch ขั้นต่ำนะครับในตระกูลของ PS 12,000 Heavy Duty เป็นมอเตอร์บาวหนึ่งที่ จะนิยมใช้ในวินที่แพงๆเท่านั้นนะครับเพราะว่าเรื่องของการกินไฟน้อยนะครับ ขดลวดมอเตอร์ทนความร้อนสูงมากครับอย่างน้อยเนี่ยมี180ถึง200 องศาเลยทีเดียวครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาเจาะลึก winch ของ Hi-Winch PS 12,000 ปอนด์ Heavy Duty แท้นะครับ ท่านผู้ชมครับเจ้า winch ตัวนี้เนี่ยนะครับ เป็น winch ที่มีขนาดมาตรฐานนะฮะ มีทั้งรุ่นเชือก แล้วก็รุ่นสลิง นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ สามารถที่จะนำไปติดตั้งแบบฝัง หรือกันชน ทั่วๆไปเนี่ยได้ทุกยี่ห้อโดยแทบไม่มีการปรับแต่งใดๆเลยครับ ท่านผู้ชมครับ winch ทั้งตัวเนี่ยนะครับตัวที่แพงที่สุดก็คือมอเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใช้มอเตอร์ธรรมดา ที่ เล็กๆหรือม้าไม่เต็มนะครับ ราคาจะหายไปอย่างมหาศาลเลยครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ เราจำเป็นต้องเจาะลึกแล้วก็ผ่า winch ออกมานะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเปิดฝามอเตอร์ออกมาแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ซองถ่าน อย่างกับทองหรือลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมจำไว้เลยครับ เป็นมอเตอร์หรือซองถ่านที่อยู่ ใน winch ที่แพงๆมาเท่านั้นนะครับ พอเราเปิดเข้ามาดูข้างในเจ้าขดลวด ถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆเนี่ยนะครับขดลวดจะสีไม่เหมือนธรรมดาทั่วๆไปครับเพราะว่า ไอ้เจ้าขดลวดตัวนี้เนี่ยนะครับ เป็นทองเหลืองแท้ 100% น้ำยาที่ชุบมาในขดลวดเนี่ยนะครับ มีความทนความร้อนสูงนะครับ180 ถึง 200 องศานะครับเพราะฉะนั้น มันจึงเป็นมอเตอร์ที่ กินไฟน้อย กดได้ยาว ความร้อนต่ำ ให้แรงบิดสูง จึงได้ทำให้ไอ้เจ้าตัว PS 12,000 ตัวนี้นะครับ ได้แรงดึงที่แท้จริง 14,000 ปอนด์หรือ 6 ตันได้อย่างสบายสบายเลยครับ ทีนี้ก็มาถึงคิวทดสอบแรงดึงครับท่านผู้ชมครับ winch ที่เราได้มาเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ ถ้าหากว่าเรานำสลิง ไปเกาะกับต้นไม้เนี่ยนะครับ แล้วก็กดรีโมทนะให้ winch ลากไปเนี่ยนะครับแบบล้อตายเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าแรงดึงแท้ 12,000 ปอนด์แท้ๆเลยเนี่ยแรง 12,000 ปอนด์ก็คือ 5 ตัน แล้วสามารถลากรถไปได้นะครับ ท่านผู้ชม ได้วินคุณภาพไประดับหนึ่งแล้วครับ แต่ถ้าหากว่า กดรีโมทแล้วไม่สามารถ ที่จะลากรถล้อตายไปได้ ท่านผู้ชม จงคำนึงเลยครับ 12,000 ปอนด์ของท่าน น่าจะได้มาเพียงแค่ 8,000 ปอนด์เท่านั้นเองครับ การแกะดูมอเตอร์ข้างในเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเปิดฝามาแล้วและเห็นภาพดังตอนต้นของคลิปวิดีโอนะครับ แล้วราคา ถูกกว่า 19,500 ลูกค้าตะครุบวินตัวนั้นได้เลยครับ มอเตอร์แบบนี้ เกิน 20,000 แน่นอนครับ ถ้าต่ำกว่า 19,500 ลูกค้าซื้อเลยครับ การเบรกรถล้อตายแล้วให้วินลากไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ เสมือนว่าเราไปกู้รถเพื่อนนะครับ ถ้าหากว่าวินนั้น แรงนะครับ มันจะลากรถเราไปเนี่ยนะครับ ไปหาเพื่อนหรือว่ารถที่ถูกกู้ แต่ถ้าหากว่าวินไม่มีแรงเนี่ยนะครับ รถเราจะไม่ถูกลากเข้าไป รถที่ถูกกู้ก็จะไม่ขึ้นมา ผลก็คือกดต่อควันขึ้นแทนครับ ท่านผู้ชมครับ มาดูเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยของตัววินนะครับ ถือว่าเป็นอันดับต้นๆเลยครับ เพราะว่าท่านผู้ชมครับ ต่อให้วินนั้นแรงแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าหากว่าเบรกไม่มีความทนทาน หรือแตกง่ายใช้ได้ไม่นานเนี่ยนะครับ คนที่อยู่ในรถเนี่ยนะครับ ไม่ปลอดภัยแน่นอนครับ มอเตอร์เล็กไม่มีแรง ยังเก่งก็ไม่ครับ แต่ถ้าเบรกไม่อยู่นั่นนะครับ เบรกวินก็ไม่มี เบรกเท้าก็เอาไม่อยู่ นั่นคือความปลอดภัยครับ ครับ การ ยกรถด้วยเบรกของวินตามในคลิปเนี่ยนะครับ ยกแค่เพียงครั้งสองครั้งบางครั้งอาจจะไม่เห็นผลนะครับ แต่ของ Hi-Winch เนี่ยนะครับ
โอเคกดเลยครับเจ้าหน้าที่พร้อมฮะ
รถยก ใช้งานทุกวันนะครับ 8 ปีจึงเปลี่ยนผ้าเบรกครับ
ยกไปเรื่อยๆ นะครับนี่เป็นรุ่น 12,000 นะครับรุ่นโลมาตรฐานขึ้นไปอีก แหมเสียงลั่นดีจริงๆครับ ถอยกล้องมาหน่อยดีกว่าเผื่อสลิงขาดอ่ะค่อยๆปล่อยลง โอเค เอาคาไว้แค่นี้ก่อน ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเราจะขึ้นหรือลงเนี่ยเบรกได้ดังใจนึกตามรีโมทนะครับ แค่นี้ ถ้ากรณีเข้าป่าเราก็ สวิตช์ไปสิครับจะทำอะไรก็ทำไปแต่ก่อนทำเพื่อกันสลิงขาดเราก็ผูก เชือก belt ไว้อีกสักอันหนึ่งสมมุติว่าตรงนี้เป็นต้นไม้นะครับแล้วก็ เพิ่ม belt ไปอีกอันหนึ่งนะครับกันพลาดนะฮะหลังนั้นเราจะสวิตช์ใต้ท้องหรืออะไรเงี้ยฮะนี่แหละครับประโยชน์ของ winch ไฟฟ้าหากเบรกดีนะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือหน้าตาเบรกของ Hi-Winch นะครับ ตัวกลางนะครับ มีความทนทานสูงนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยกระจายความร้อนนะครับทำให้เชือกไม่ค่อยละลาย รถยก ที่ใช้เบรก Hi-Winch นะครับใช้งานทุกวันครับ8 ปีจึงจะเปลี่ยน ผ้าเบรกนะครับถือว่าเป็นสถิตินานที่สุดครับส่วนเบรกที่ท่านผู้ชมเห็นดังต่อไปนี้นะครับถ้าเจอแล้วพยายามหลีกเลี่ยงครับ เป็นเบรกที่สปริงชอบขาดนะครับใช้ได้ไม่นานสปริงก็จะขาดพอขาดแล้วเบรกก็จะล็อกนะครับไม่สามารถที่จะใช้งาน winch ได้หรือรูดนะครับอันตรายครับไม่ปลอดภัย